ให้เรากลับมาดูแลสุขภาพเราดีกว่า จริงๆเราอายุเยอะเนี่ยสิ่งที่มันหายไปคือฮอร์โมน เราฮอร์โมนเนี่ยให้เรามากกว่าที่เราคิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
65 ครับ
65หลังจากที่เราดูแลเรื่องฮอร์โมนไปเนาะมันดีขึ้นยังไงบ้างร่างกาย
คือฮอร์โมนมันตอบโจทย์เราได้เลย ที่มาคือเราอ่อนเพลียเอ๊ะทำไมเรานอนหลับยากมาเปิดดูของที่คุณหมอลงอะไรแล้วตามเรื่อยๆเรื่อยๆเลยสนใจก็เลยโทรมาถามก็เลยทดลองมาเสร็จปุ๊บคุยได้คุยกับคุณหมอหมอแนะนำมาแล้วก็ลองดู
อืม อืม
จากที่ได้รับการฟื้นฟูจากคุณหมอกลับไปเรากลับว่าสุขภาพเราดีขึ้น สิ่งที่เราเคยหงุดหงิดเราเคยอ่อนเพลียเราเคยเล่นกับออกกำลังกายเนี่ยเราไม่เคยเห็นกล้ามเนื้อที่มันขึ้นไม่เคยเห็นสิ่งที่มันตอบโจทย์เลย
อืม
โอ้มันค่อยๆมาค่อยๆมาเงี้ยก่อนเราเคยวิ่งหมู
ค่ะ
4-5 กิโลเราเหนื่อยนี่เราได้วิ่งถึง10 กิโล
10 โลแบบไม่เหนื่อย
10 กิโลครับเป็น10 โลคือกลับมาโอเคเราสามารถที่จะโฟกัสอกได้แขนได้อะไรได้เราโฟกัสได้หมดเราอยากจะเล่นอะไรปุ๊บมาแล้วมันทำให้เราเนี่ยขยัน
อ๋อ อืม อืม
เฮ้ยวันนี้เฮ้ยอันนี้ขึ้นแล้วเฮ้ยมันเป็นจุดแบบว่าบันดาลใจเฮ้ยตรงนี้มาตรงนี้มาเนี่ย
เออ ค่ะ
เราก็ทำให้เรามีความสุขนอนหลับ
อืม
หลับเนี่ยหลับสบายเลยวันเดียวถึงเช้าเลย6 โมงจน
จากที่เมื่อก่อนมันหลักไม่ต่อเนื่องเหรอคะหรือไง
มันหลับไม่ต่อเนื่องทีเรื่องนู้นมาไอ้นู้นมามันรู้สึกว่ามันไม่ง่วงเลยอ่ะหรือบางทีเรานอนอยู่คืนเราต้องลุกมาเข้าห้องน้ำแล้วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเนี่ยวันหนึ่ง
อืม ค่ะ
3-4 แล้วความนึกคิดโอเคผมว่ามันไปรวมถึงเรื่องสมองด้วยนะ
ใช่ เอาแน่นอนใช่เลย
เรื่องสมองผมก็งงแล้วก่อนเราหงุดหงิดอ่ะ
อืม
ว่าหงุดหงิดมันหายอ่ะแต่ก่อนขับรถมาคนนู้นป่านนั่น
ค่ะ
นี่ก็ไปช่างเขาเถอะช่างเขาเถอะ
อืม
มันทำให้เราคิดอย่างสิ่งที่ดีๆเข้ามา
ค่ะ
แล้วมันมองมันก็โลกมันก็มองสวยงามไปหมดแต่สิ่งที่จริงๆคือผมว่าสมองอ่ะดีขึ้นสติดีขึ้นเยอะนะ
อืม เออโฟกัสได้ใช่ไหมหัวแล่นขึ้นดีความจำดี
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ ใช่พอเราสุขภาพดีแล้วอะไรก็ดีจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะหมดคอร์สแล้วเนี่ย
ค่ะ
โอเคเลยถือว่าเราเดินมาถูกทาง
เนาะพอเราผ่านกันไป6 เดือนแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เนาะพี่รุธอืม
เรามาถูกทางนะคือแต่ก่อนก็ไม่คิดว่าไม่กล้าบอกเรื่องนี้เอาวันนี้โอเคกล้าบอกกล้าเปิดเผย
นี
วัน่นี้กล้าบอกแล้วสิ่งที่ดีๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราได้สิ่งที่มันตอบโจทย์เรามาเราโอเคถึงแม้เราร่างกายเราคุยกับเพื่อนด้วยกันเพื่อนก็ถามเราว่าทำอะไรมาบอกเฮ้ยเราทำตรงนี้มาไม่มานะ
อืม อืม
บางคนคิดว่าเฮ้ยอะไรอายุป่านนี้แล้วบอกใช่อายุมันเพียงตัวเลขแต่เราต้องดูร่างกายเรา
อ่า ใช่
สุขภาพมันต้องมาก่อน
ใช่ค่ะ
เลยจะไปเสียดายมันเพราะบางทีเนี่ยคนเราเขาบอกว่ายามป่วยเนี่ยอย่าคิดถึงหมออยากให้หาย
เออ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเงินก็ซื้ออะไรเราไม่ได้แต่ช่วงเรามีเวลารักษาสุขภาพ
ถูกต้อง เพราะว่าตอนแรกตอนที่มาเจอพี่รุธนะกล้ามเนื้อยังไม่เยอะขนาดนี้นะ
ใช่ครับใช่
เออแล้วก็อารมณ์ที่พี่รุธบอกแต่ตอนนี้ก็เรียกว่าได้ครบแบบหนึ่งอะสมองได้ความจำได้การคิดโฟกัสได้อารมณ์ได้เรื่องนอนหลับได้โอ้แค่นี้หมอว่าก็ดีมากแล้วนะใช่แล้วเม็ดเลือดแดงยังดีขึ้นเลยเม็ดเลือดแดงสร้างดีขึ้นเรื่องกล้ามเนื้อนี้มาชัดเจน
ครับ ใช่ครับ ดีขึ้น ครับ
กล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อบาดเจ็บหายไว
ใช่
ไอ้พวกเนี้ยแล้วก็เขาเรียกว่าเหนื่อยง่ายไม่มีและน้อยลงแล้วเพราะวิ่งมาก่อน5-6
ใช่ ครับ
โลเหนื่อยเดี๋ยวนี้10 โลยังไม่เหนื่อยเลย ก็คือได้ครบหมดเลยของด้านฮอร์โมนนะ
ผมว่าให้เรากลับมาดูแลสุขภาพเราดีกว่า จริงๆเราอายุเยอะเนี่ยสิ่งที่มันหายไปคือฮอร์โมน เราฮอร์โมนเนี่ยให้เรามากกว่าที่เราคิด ไม่ใช่เฉพาะเรื่องจุดที่เราคิดกันแต่ว่ามันให้สิ่งที่เราต้องการมากกว่ามันตอบโจทย์เรามากกว่าพอถึงเวลาเราแล้วเราจะเรียกร้องอะไรไม่ได้เลยทุกวันนี้เราคิดว่าเออเราสุขภาพเราดีก่อนเรามองเฮ้ยกินให้อิ่มนอนให้หลับแต่ไม่ใช่เลย ทุกวันนี้ต้องมีอะไรเสริม
ใช่
ต้องมีอะไรเสริมในร่างกายเยอะ
เพราะว่าวัยเรามัน
ใช่ใช่ครับ
มากแล้ว แล้วก็นอกจากฮอร์โมนเรามีสารตั้งต้นฮอร์โมนให้ทานด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับในตัวนี้
นั่นแหละอันนั้นมันเลยช่วยเนาะช่วยดีไหม
ครับ ดีครับ